ข่าวต่อไปนะครับจะพาคุณผู้ชมมาร่วมงานวันเกิดของ GUN Napat_อินใจเอื้อกันหน่อยดีกว่านะครับคือปีนี้เนี่ยนะฮะยกขบวนแฟนคลับแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำบุญร่วมกันด้วยนะครับ
ค่ะ นี่นอกจากจะไปทำบุญวันเกิดกันแล้วนะคะ กันนะคะก็ยังมีของทดแทนพระคุณแบบเป็นของเซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยค่ะ
อ๋อ
แฟนคลับคนรักกันกว่า 500 คนร่วมกันจัดงานทำบุญวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 22 ปีให้กับเดอะสตาร์ผิวเข้ม GUN Napat_ที่ควงคุณแม่วันนาและคุณพ่อชำนาญมามอบเงินช่วยเหลือ 50,000 บาท พร้อมสิ่งของให้กับทหารที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ ในงานนี้แฟนคลับยังพร้อมใจกันให้ของขวัญชิ้นโตกับนักร้องขวัญใจ เป็นเงินจำนวน 200,000 บาท โดยจ่ายเป็นกองทุนเพื่อนำไปลดหย่อนภาษี ส่วนเจ้าของวันเกิดเสียงนุ่มก็เตรียมแหวนเพชรเม็ดโตมูลค่ากว่า 100,000 บาท ให้กับคุณแม่สุดที่รักเป็นของขวัญในวันสำคัญของตัวเอง พร้อมประกาศเตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ที่สุพรรณบ้านเกิดอีกหลังด้วยค่ะ
คุณแม่ชอบบ่นแต่ว่าแม่ก็ไม่ค่อยมีอะไรใส่ที่นิ้วเลยนะ <laughs> อะไรเงี้ยผมเคยแอบได้ยินมาอะไรก็เลยว่าอ่ะ เออซื้อให้แม่ดีกว่าครับ
ลงทุนไปเท่าไหร่คะ
<laughs> ก็แสนนิดๆครับประมาณนั้นครับผมก็อยากจะปลูกบ้านครับที่สุพรรณอีกหลังหนึ่งให้คุณพ่อคุณแม่อยู่อยากจะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆนิดนึงนะครับให้เหมือนพี่ชายเราพี่โน่อะไรเงี้ยที่แบบว่าเออพอมันมีบ้านหลังใหญ่แล้วมันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ๆแล้วก็มันก็แบบมีความสุขอะครับผมได้อยู่ด้วยกันหลายๆคน
ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่าง
ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ดูที่อยู่ครับดูที่อยู่ครับ
แม่จะใส่หรือจะเก็บดีไม่รู้ <laughs> บอกตรงๆก็ไม่เคยมีนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ว่าปลื้มใจมากดีใจมากนะคะ อาจจะใส่ติดนิ้วไม่ถอดเลย
คุณแม่ของหนุ่มกันยังประกาศให้ทราบด้วยว่ายังไม่พร้อมให้หนุ่มกันมีแฟน แม้ลูกชายจะมีข่าวเรื่องสาวๆให้ต้องเคลียร์อยู่บ่อยๆก็ตามค่ะ
เรื่องสาวๆก็คือเขาก็จะคุยปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณแม่ก็บอกว่าการแม่ยังไม่ให้นะแม่ยังห่วงนะการคิดเลย40ขึ้นไปให้คิดนะเป็นเพื่อนกันดีที่สุดคบกันได้ยาวนานที่สุดแม่ว่านะถ้าเกิดเป็นแฟนกันนะเดี๋ยวก็งอนกันไปงอนกันมาไม่มีสมาธิทำงานแม่ยังไม่ให้ใครหรอก
คุณแม่หนุ่มกันสั่งห้ามลูกชายมีแฟนแบบนี้เห็นทีคนที่สบายใจที่สุด คงหนีไม่พ้นพลพรรคแฟนคลับที่รักหนุ่มกันแน่นอนค่ะ
โอ้โห 40 ขึ้นไป สาวๆ ที่คุยอยู่เนี่ยอาจจะมีสะอึกได้นะคะ
ครับ นะ
ยังไงก็ยังเด็กอยู่นะคะ ก็ตั้งใจทำงานกันต่อไปนะคะแล้วก็
คือต้องบอกว่าคุณแม่นี้ทั้งห่วงและห่วงด้วยนะ
ถูกค่ะ แต่คิดดีนะคะ แล้วก็รู้